หน้าจอตัวนี้ครับมีปัญหานะครับผมจอย่นนะครับปัญหาที่เป็นกันเยอะมากนะครับผมในตัว Samsung Galaxy ตระกูลที่เป็น เอส ยี่สิบสาม Ultra หรือว่าตัวซีรีส์ที่เป็น เอส ยี่สิบสาม ก็รู้สึกว่ามันออกเป็นโทนเหลืองๆเห็นสีไหม ตัว Samsung Galaxy นะครับในเรื่องงานวิดีโอนะครับ สวัสดีครับ พีเพ วันนี้ พีเพ จะมาพูดถึงปัญหาที่เจอใน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra ที่ใช้มา เจ็ด วันเต็มๆในการใช้งาน พี่จะขอรีวิวอย่างตรงไปตรงมาเลยนะครับในการใช้งานดังนั้นถ้าพูดไม่ถูกใจติ่งของ Samsung ก็ขออภัยนะครับในการใช้งาน พี่จะขอพูดในฐานะผู้บริโภคอย่างตรงไปตรงมาเลยในการใช้งานนะครับ อย่างแรกพี่จะขอพูดในเรื่องหน้าจอครับหน้าจอตัวนี้ครับมีปัญหานะครับผมจอย่นนะครับปัญหาที่เป็นกันเยอะมากนะครับผมในตัว Samsung Galaxy ตระกูลที่เป็น เอส ยี่สิบสาม Ultra หรือว่าตัวซีรีส์ที่เป็น เอส ยี่สิบสาม ในการใช้งานนะครับ ส่วน Samsung ครับออกมาบอกแล้วว่าปกติในการผลิตชั้นจอในการกันน้ำทำให้เป็นเรื่องปกติมากเลยในการใช้งานนะครับ ซึ่ง Samsung มองว่ามันเป็นเรื่องปกติไม่รับผิดชอบอะไรครับในการเคลมนะครับก็ดังนั้นก็ มีกระทู้หนึ่งครับบอกว่าเคลมได้เพื่อนก็ลองไปติดต่อ Samsung ดูครับว่าเคลมได้ไหมเพราะว่าราคาขนาดนี้เอาจริงนะ ถ้าเคลมไม่ได้นี่แบบหลัก สี่หมื่น ห้าหมื่น เกือบครึ่งแสนครับ ถ้า ปัดปัญหาผู้บริโภคว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องปกตินะที่ผลิตชั้นจอเพราะว่ากันน้ำอาจจะมีจอย่นออกมาของพีก็เจอนะครับแต่ต้องส่องไฟหรือว่าส่องแดดจริงๆนะครับถึงจะเจอครับส่วนมากมันจะเจอบริเวณด้านล่างขวานะในการใช้งานซึ่งผมมองว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่แฟร์กับผู้บริโภคมากๆเลยในการใช้งานนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่ถึงเจ็ดวันที่ซื้อมาก็สามารถไปเคลมได้นะส่วนตัวพีครับเดี๋ยวอนาคตจะเคลมให้ดูว่าเคลมได้ไหมแต่ตอนนี้ครับใช้มาก็ปัญหาก็เวลาเราเปิดตัวนี้ครับไม่เห็นครับแต่ถ้าเราปิดปั๊บเอาไฟไปส่องตัวนี้ครับมันจะเห็นเนี่ยมันจะเห็นครับมันจะเห็นแบบนี้เห็นไหมเห็นไหมครับเป็นแบบเป็นชั้นจอย่นออกมาซึ่งมันเป็นปัญหานะครับกับราคาขนาดนี้ คิว ซี ขนาดนี้เพียงว่า Samsung ควรแก้ไขจริงๆในการใช้งานเพื่อนๆหลายคนถ้าไปซื้อณปัจจุบันนี้ดูจอย่นดีๆครับถ้ามีปัญหานี้อย่ารับเครื่องเด็ดขาดเลยอันนี้ย้ำพี่หวังดีนะอย่ารับเครื่องเด็ดขาดครับเพราะว่า Samsung บอกว่าเป็นเรื่องปกติครับไม่ได้มีอะไรมากมายกับตัวนี้บอกว่ามีการผลิตชั้นจออย่างเงี้ยผมก็แก้ไปเนาะแต่ยังไงก็รอทางการของ Samsung Thailand ครับบอกว่าจะรับเคลมไหมแต่คลิปของพี่ครับหวังว่า Samsung จะรับเคลมนะเพราะว่าปัญหาตรงนี้ครับเป็นกันเยอะมาก เอาตรงเป็นกันเยอะจริงครับดังนั้นก็หวังว่าทาง Samsung Thailand นะครับจะรับผิดชอบกับผู้บริโภคเพราะยังไงเราคือผู้บริโภคเราก็รีวิวให้เป็นกระบอกเสียงให้กับผู้ที่ใช้งานครับ ข้อ สอง ครับ ปัญหานี้ก็เจอเยอะเวลาไปซื้อนะ ปัญหาฝุ่นในกล้อง เจอปัญหานี้กันเยอะมากครับ ถ้าใครซื้อแนะนำว่าเอาไฟฉายหรือว่าเอาหลอดไฟครับส่องบริเวณเลนนะครับ มันจะมีฝุ่นเล็กๆ ดังนั้นก็สังเกตนะครับ บางคนนะ ถ้าใครเล่นกล้องจริงครับ มีฝุ่นแค่ในเลนนี้เวลาถ่ายมันอาจจะติดก็ได้ครับ ดังนั้นเพื่อนๆก็ลองซื้อดู แล้วก็พยายามเอาไฟฉายส่องตัวเลนครับ ถ้าไม่มีฝุ่นนี่สบายใจรับเครื่องเลยครับ กลับบ้านได้เลยในการใช้งานนะครับ แล้วก็ข้อ สาม กล้องนะ อันนี้พูดถึงกล้องนะ ถึงแม้จะอัปเดตนะครับ ก็จะมีปัญหากล้องมันติดเหลืองครับ บอกเลยว่ากล้องตัวนี้ครับ ติดเหลืองจริงๆ ในการใช้งาน เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่ารูปนะ ที่มันติดเหลืองจริงไหม เอาตรงตอนแรกก็คิดว่าเป็นที่หน้าจอ หน้าจอเราเหลืองหรือเปล่า อุณหภูมิอุ่นหรือเปล่า ผมถ่ายด้วยไฟล์รอมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ผมว่าปัญหานี้เป็นที่ตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra แหละ ให้แก้ซอฟต์แวร์ในเรื่องปัญหากล้องติดเหลืองออกมาครับ เอาตรงนะ ปัญหานี้แทนที่จะแก้ไขนะครับ ก็ยังไม่แก้ไขกับการอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เดี๋ยวพี่จะขอเทียบให้ดูนะครับ โดยใช้หน้าจอที่เป็น เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี่ปรับแต่งหน้าจอแล้ว ให้ดูว่าในการเทียบนะกับตัว iPhone นะว่าสีของใครของเรานะครับ หรือว่าตัว iPhone กับตัว เอส ยี่สิบสาม Ultra สีตัวไหนจะตรงครับ อันนี้ให้ดูก่อนเห็นไหม มันออกโทนแบบ เหลืองๆจริงๆครับ ในการใช้งานก็คือพี่จะขอพูดอย่างตรงไปตรงมาจริงๆว่า เฮ้ย มัน มันออกเหลืองแบบ เหลืองแบบ นี่ครับ ดูครับ เวลาถ่ายต้นไม้นะครับ ก็รู้สึกว่ามันออกเป็นโทนเหลืองๆในการใช้งาน เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะครับ หน้าจอคอมพิวเตอร์ของพี่ที่พี่เปรียบเทียบระหว่างตัว iPhone กับตัว เอส ยี่สิบสาม Ultra ไว้ อันนี้เป็น iPhone สิบสี่ นะครับผม นี่ ให้ดู นี่นะครับ ให้ดู นี่ครับ สังเกตไหมว่าหน้าจอครับตัวนี้ครับ เห็นไหม สีตัวนี้ครับ จะเป็นออกโทนเหลืองๆครับ สังเกตบริเวณตรงนี้ครับ ตรงท้องฟ้าครับ สังเกตของ iPhone ไหมครับ บริเวณของสีขาว จะทำสีขาวได้ balance ดีกว่านะครับ ตัว เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับ ในการใช้งานนะ นี่ นี่ครับ ให้ดูใกล้ๆเลย ออกโทนเหลืองจริงครับ สังเกตพื้นแบบพื้นบ้านพื้นอะไรครับ จะออกเป็นสีเหลืองจริงนะ อันนี้พีไม่ได้กล่าวนะครับ ก็หวังว่า Samsung นะครับ ดูคลิปของพีแล้วก็ไปอัปเดตตัวซอฟต์แวร์ในการแก้เห็นไหม โทนเหลืองเลยครับ ต้นไม้เห็นไหมครับ ต้นไม้ให้ดูใกล้ๆครับ นี่ต้นไม้ เอาตรงนะ ให้ดูใกล้ๆเลยต้นไม้ นี่พี่ให้ดู นี่ครับ เห็นไหม สีจะออกโทนเหลืองๆครับตรงนี้ อันนี้จะออกขาวๆ คือจริงๆภาพมันจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ไม่ได้แบบเฮ้ยไม่ได้อวยไม่ได้แบบตำหนิข้อเสียนะ แต่จริงๆมันเป็นแบบนี้จริงๆ พี่ก็รีวิวแบบตามความเป็นจริงเลยในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวให้ดูในเรื่องวิดีโอนะครับ ถ้าพี่เปิดผ่านจอเลยนะ จะเป็นไงบ้าง เรื่องวิดีโอนะครับ เดี๋ยวพี่จะขอเปิดเลย นี่ เห็นไหมครับ เห็นสีไหม ตัว Samsung Galaxy นะครับ ในเรื่องงานวิดีโอนะครับ ข้อที่สี่ สีภาพมันไม่ตรงกับความเป็นจริงครับ แม้จะเปิดปิด เอช ดี อาร์ ครับ ก็ยังไม่ตรงครับ สีแบบจืดๆ แบนๆครับ มันไม่เป็นมิติครับ ยิ่งกลางคืนนี่ถ่ายวิดีโอเก็บแสงไม่ดีเท่าที่ควรเลยในการใช้งาน หวังว่าจะมีการอัปเดตนะ นี่อันนี้ให้ดูเลยนะ นี่ครับ ให้ดูเลย
ผมตั้งค่าในการบันทึกวิดีโอเป็น สี่ เค หกสิบ เฟรม
อันนี้ถ่ายในจอให้ดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆ หลายคนอยากดูแบบไฟล์ที่มันแบบออกจอที่เป็นจอ เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
Samsung ตัว เอส ยี่สิบสาม Ultra ผมอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดณปัจจุบันแล้วนะครับ
อันนี้นะครับคือ เอส ยี่สิบสาม Ultra อันนี้คือ iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูบริเวณของต้นไม้นะ นี่ครับ ให้ดูเลย เห็นไหมมันจะออกเป็นฟุ้งๆ สีแบนๆ แล้วก็บางทีครับ สีมันก็จะไม่ตรงเท่าไหร่นะ กับการใช้งานตัว วิดีโอนะครับของตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra ซึ่งเป็นปัญหาที่พี่เจอในการใช้งานนะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องเสียงนะ เดี๋ยวพี่จะเปิดเสียงให้ดูว่าเสียงมันเป็นไงบ้างในการใช้งานครับว่าเสียงตัวนี้มันดีไหม พี่จะขอพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยว่าเรื่องเสียงนะครับกับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาของพี่ เช่นเคยครับ เพราะว่าเรื่องเสียงเนื้อเสียงของเบสมันยังไม่ถึงครับ ยังไม่ค่อยมีหรือเบสมันน้อยจนเกินไปครับ เสียงจะออกแนวกลางๆ แหลมๆ ไม่ต่างจากตัว เอส ยี่สิบสอง Ultra ตัวเดิมเลยในการใช้งานครับ ผมมองว่าน่าจะปรับปรุงได้แล้วนะ ในเรื่องเสียงรู้สึกว่าเสียงมันไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเลยนะครับ เรื่องมิติของเสียงนะ แต่เสียงมันก็ดัง แต่มิติของเสียงเสียงเบส ผมปรับเป็นตัว Dolby Atmos แล้วก็ยังเหมือนเดิม อันนี้ให้ดูเลย
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
นี่แหละครับ ในเรื่องเสียงนี้ก็ตามมาเลยครับ เสียงแหลม เสียงทุ้ม ก็ใช้ได้แต่ถ้าเสียงเบสนี้ควรปรับปรุงกับรุ่นนี้เลยนะ อันนี้พูดตรงๆนะครับ ต่อไปปัญหาที่เจออีกก็คือแอปไม่ค่อยแจ้งเตือนครับ อันนี้คือตั้งค่าทุกอย่างแล้ว ก็ยังไม่ดีที่ควรในการใช้งาน แจ้งเตือนช้าครับ ในคอมคือมันแจ้งเตือนแล้ว โทรศัพท์มือถือก็ดีเลย์ในการแจ้งเตือน ซึ่งมองว่ามันควรปรับปรุงครับ แอปที่พี่เจอนะครับ Facebook Messenger ไลน์ หรือว่า ไอ จี หรือว่า Twitter ก็เจอมากเลยในการใช้งานกับการแจ้งเตือนตัวแอป รู้สึกว่า Samsung น่าจะอัปเดตปรับปรุงให้มันดีกว่านี้ครับ แล้วก็ทางแอปพลิเคชันน่าจะร่วมกับตัว Samsung นะครับแก้ปัญหาพวกนี้ครับ เป็นตั้งแต่เจนไหนครับผม ตัว เอส ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ก็ยังเหมือนเดิมครับ การแจ้งเตือนนี้ไม่ค่อยดีที่ควรในการใช้งานเลยกับ Android ครับ ที่เป็นเวอร์ชันล่าสุด อันนี้พีอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดของตัว เอส ยี่สิบสาม แล้วนะในการใช้งาน ต่อไปเรื่องในการถ่ายตัว ไอ จี Story นะครับ ถ่ายผ่านแอป ไอ จี ไม่ชัดครับผมในการใช้งาน ผมว่ารายละเอียดของภาพมันหายไปเยอะ ชัดอยู่ครับ แต่ รายละเอียดของภาพรู้สึกว่ามันยังไม่ครบองค์ประกอบของภาพ มันยังหายไปเยอะครับ แนะนำว่าให้ถ่ายก่อนค่อยมาอัพนะครับใน ไอ จี Story นะครับในการใช้งานนะนี่ แล้วก็นี้ครับผมแนะนำว่า Facebook ก็เหมือนกันภาพไม่ชัด เพราะว่าเป็นพวกไฟล์ครับแนะนำว่าอัพผ่าน Facebook ในเบราว์เซอร์ที่เป็นตัว Google Chrome นะครับง่ายๆครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการอัพเลย เราก็เข้าไปที่ Google Chrome ครับนี่แบบนี้ครับแล้วก็ไปที่ สาม จุดครับแบบนี้ แล้วก็หาคำว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปครับตัวนี้เลยแล้วก็เป็น Facebook แล้วก็อัพผ่านตัวเบราว์เซอร์นะครับรูปภาพหรือว่าไฟล์ต่างๆ เราก็จะชัดมากยิ่งขึ้นมาละอัพผ่านคอมเลย อัพผ่านแอป Facebook มันไม่คมมันไม่ชัด แต่ iOS เนี่ยอัพผ่านแอปชัดครับ ไอ จี เหมือนกันแต่ Samsung ตัวนี้ครับอัพผ่านพวก ไอ จี ไม่ชัดเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ดูเลยว่ามันไม่ชัดนะองค์ประกอบภาพมันหายไปเยอะนะครับ เอาให้ดู Story นี่มันเป็นเบลอๆครับมันไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับภาพมันไม่คม เอาให้ดูเลย มันเบลอเดี๋ยวถ่ายใหม่ก่อนเห็นไหมครับว่ามันมันซอฟต์แวร์มันทำงานกับฮาร์ดแวร์ไม่ได้เต็มที่ครับ เพราะว่า Android มีหลายรุ่นครับดังนั้นคนเขียนโปรแกรมก็นั่นแหละเขียนรองรับกับแอปพลิเคชันของ Android ได้ ไม่เท่าที่ดีเท่าที่ควรครับแต่ถ้าเป็น iOS มันก็ไม่กี่รุ่นเนาะ นี่ผมอัพเลยนะครับ Sorry อัพแล้ว เสร็จ กำลังอัพครับดูครับมันไม่ชัดนะ อัพ Story หรือว่าอัพไฟล์ที่เป็นไฟล์รูปภาพนะครับที่ถ่าย โพสต์ก็เหมือนกันมันก็ไม่ชัดแต่ถ้าผ่านแอปนะครับชัด เหมือนกันครับมันไม่ชัดอ่ะ นี่มันก็ได้แต่มันก็ โฟกัสของภาพนี่ยังไม่ดีเลยครับ นี่ถ้าเกิดนะครับพีถ่ายผ่านแอป ดู ภาพโคตรชัด นี่เราไปอัพ ใน ไอ จี Story ปึ๊บ นี่ครับมันจะชัดเลยง่ายๆครับวิธีแบบนี้ถือใช้ได้แต่อัพผ่านตัวแอปนะถือว่ามันไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าเป็นไงนี่ นี่ครับ ไอ จี Story นะครับ แต่ก็ถือว่าใช้งานได้แต่มันอาจจะไม่คมเท่าตัว iPhone นะ ในเรื่องปัญหาที่เจอนี่แหละที่พี่เจอนะครับในการใช้งานนะ สรุปปัญหาที่เจอนะครับก็จะมีที่กล่าวมาหวังว่าอนาคตคงอัปเดตและแก้ปัญหานี้ในการใช้งานครับปัญหาหน้าจอย่นปัญหาฝุ่นในกล้องปัญหากล้องถึงแม้อัปเดตแล้วก็ยังติดเหลืองปัญหางานวิดีโอสีภาพมันไม่ตรงและสีภาพมันออกเป็นฟุ้งๆนะครับในการใช้งานเรื่องเสียงเสียงเบสน้อยเกินไปจะออกแนวเสียงแหลมๆเสียงกลางๆครับมากจนเกินไปแอปไม่ค่อยแจ้งเตือนในการใช้งานครับตั้งค่าทุกอย่างแล้วก็ยังไม่แจ้งเตือน ไอ จี Twitter Facebook แล้วก็สุดท้ายครับถ่าย ไอ จี Story ผ่านแอปมันไม่คมมันไม่ชัดเท่าที่ควรนะครับสำหรับวันนี้ พีเพขอขอบคุณนะครับถ้าพี่พูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ